เมินดราม่าน็อตวิศรุตเคลื่อนไหวแล้ว ภาพนี้หล่อทะลุเฟรมเวอร์ อยู่ดีๆก็งานเข้าแบบไม่รู้ตัวสำหรับคุณพ่อลูกสามสุดหล่อน็อตวิศรุต รังษีสิงห์พิพัฒน์สามีสุดที่รักของคุณแม่ซุปตาชมพู่อารยากับประเด็นข่าวเมาส์ข่าวลือมือที่สามแต่บอกเลยว่าข่าวดังกล่าวไม่สามารถทำลายขาเตียงของทั้งคู่ได้โดยล่าสุดด้านน็อตวิศรุตได้เคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี ครั้งแรกเป็นภาพที่เจ้าตัวได้เช็คอินที่ฟิตเนสยิมธุรกิจของเจ้าตัวนั่นเองพร้อมระบุแคปชั่นเชิญชวนพี่น้องสายกีฬามาจอยกันบอกเลยว่าภาพนี้ของพ่อน็อตนั้นหลายคนเห็นแล้วต่างก็กรี๊ดให้กับความหล่อของคุณพ่อพร้อมกับส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามอาทิคนที่นิ่งและเงียบที่สุดมักจะชนะทุกอย่างไม่ต้องไปตอบโต้ไม่ต้องไปสนใจค่ะตัวของเราเรารู้ดีของเราว่ากำลังทำอะไรอยู่ไม่มีใครมารู้เรื่องในบ้านของเราดีที่สุดเท่าตัวของเราเองหรอกค่ะสู้ๆนะคะพ่อน็อตแม่ชมยังรักติดตามเหมือนเดิมส่งกำลังใจให้ค่ะขอให้ผ่านไปด้วยดี
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ